สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Comment Asean เขมรชี้ บอกรถตุ๊กๆในไทยแพงเกินไป เรื่องนี้นะคะก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมาก มันเกิดจากที่ชาวต่างชาติท่านหนึ่งได้โพสต์ระบุว่ารถตุ๊กๆในไทย ถ้านั่งเที่ยวรอบเมือง จะมีราคาแพงไหม สมเหตุสมผลหรือเปล่า และคุ้มค่ากับราคาไหม เท่าที่แอดฟังดูแล้วนะคะ ดูเหมือนว่าเขาจะโพสต์เชิงหาข้อมูลก่อนที่จะนั่งและจ่ายค่าตุ๊กๆนะ พูดง่ายๆก็คือ ต้องการทราบว่าพอจะมีใครให้คำตอบเขาได้ไหม คนที่เคยนั่งตุ๊กๆมาก่อน ว่ารีวิวในการนั่งและจ่ายค่าตุ๊กๆ มันคุ้มค่าหรือเปล่า โดยก็มีชาวกัมพูชามาคอมเมนต์ในมุมมองของเขานะคะ โดยบอกว่ารถตุ๊กๆในไทยนั้นมันแพงมาก แพงเกินจริง โดยส่วนตัวฉันคิดว่ามันราคาแพงเกินไปสำหรับฉัน เพราะที่พนมเปญบ้านฉันยังไม่เท่านี้เลยด้วยซ้ำ และน่านั่งมากกว่า เพราะที่กัมพูชานั้น พวกเขาไม่ได้คิดเกินราคาจริงเลย และฉันคิดว่าที่ไทยพวกเขาทำธุรกิจนี้มันดูเอาเปรียบนักท่องเที่ยวเกินไปหรือเปล่า ก็มีคนมาตอบเม้นต์นี้ด้วยนะคะ บอกว่าคุณต้องเข้าใจนะ ว่านักท่องเที่ยวคนอื่นๆ เขาอาจจะยอมจ่ายก็ได้ เพราะอาจจะเป็นครั้งแรกที่เขาอยากสัมผัสกับบรรยากาศรอบเมือง โดยนั่งตุ๊กๆ เพื่อเอาบรรยากาศที่แปลกใหม่ก็ได้นะ บางคนก็บอกว่า มันก็อาจจะจริงที่คุณพูดนะ ว่าตุ๊กๆมันแพง แต่ว่าที่กัมพูชานั้นที่คุณบอกว่ามันถูกกว่า และน่านั่งกว่า มันอาจจะเป็นเพราะว่าคุณคุ้นชินกับการนั่งตุ๊กๆแล้วหรือเปล่า มันก็เลยทำให้คุณคิดว่าตุ๊กๆที่ไทยแพงกว่า บางคนก็บอกว่าที่ต่างชาติเขาถาม เพียงเพราะเขาอยากทราบว่าคนที่เคยสัมผัสมาก่อนแล้ว มันมีความรู้สึกอย่างไร และมันคุ้มกับราคาที่จ่ายไหม เขาไม่ได้มีปัญหาเรื่องราคาเลย เขาแค่อยากรู้ว่าคนที่เคยสัมผัสมาก่อน มันมีความรู้สึกยังไง และคุ้มค่าไหม กับการนั่งตุ๊กๆเที่ยวรอบเมือง และบางคนก็บอกว่า ฉันเคยไปที่กัมพูชานะ ราคาอาจจะไม่เท่าไทยก็จริง แต่ฉันมีความรู้สึกว่าที่นั่นมันดูไม่น่าเที่ยวเท่าไหร่ แต่ที่ไทยอาจจะแพงอยู่ก็จริง แต่เราก็จ่ายได้ เพราะเป็นสิ่งแปลกใหม่ที่น่านั่งเที่ยวรอบเมือง เพราะถึงจะแพงแต่สำหรับฉันมันคุ้มค่ามากๆ กับบรรยากาศนั่งตุ๊กๆรอบเมืองของไทย โดยก็มีชาวกัมพูชาอีกท่านนะคะ มาให้ความเห็นอีกว่า ถ้าหากคุณได้ไปนั่งตุ๊กๆที่กรุงพนมเปญแล้วล่ะก็ คุณอาจจะบอกว่า ว้าว มันถูกกว่าที่ไทยตั้งเยอะเลย คุณต้องได้ลองนั่งดูสักครั้ง คุณจะรู้ว่ามันต่างกันมากแค่ไหน และมีชาวต่างชาติอีกท่านนะคะ เข้ามาบอกว่า ฉันเคยนั่งมาแล้วในกรุงพนมเปญ มันก็จริงนะที่ว่าตุ๊กๆถูกกว่าที่ไทย แต่ทางกลับกัน ฉันมองว่าที่ไทยแพงกว่าก็จริง แต่มันก็คุ้มค่าคุ้มราคาที่ฉันจ่ายไปนะ เพราะมันทำให้ฉันรู้สึกว่าการนั่งตุ๊กๆรอบเมืองของไทยกับกัมพูชา บรรยากาศรอบเมืองมันต่างกัน โดยที่ไทยบรรยากาศมันคึกคักมากกว่า และดูน่าเที่ยวมากกว่า ส่วนที่กัมพูชานั้น มันก็มีบางที่นะที่น่าเที่ยว แต่มันอาจจะน้อยกว่าไทยหน่อย และมันดูไม่สมกับราคาที่จ่ายไปเลย โดยเรื่องนี้นะคะ ชาวเน็ตไทยเราจะอยู่เฉยได้ไง ก็มีชาวเน็ตไทยเข้ามาตอบความคิดเห็นและมุมมองต่างๆด้วยนะคะ โดยเขาก็ได้บอกว่า นั่งตุ๊กๆชมเมือง ความรู้สึก มันก็ประมาณนั่งเรือกอนโดล่าที่เวนิส ถ้าจะเทียบกันแล้ว ตุ๊กๆถูกกว่าเยอะมาก อยู่ที่ความพอใจของนักท่องเที่ยวที่จะจ่ายมากกว่า เพราะตุ๊กๆก็มีหลายคัน เขาก็คงแข่งขันกันหาลูกค้า แต่ถ้าถามแล้วทุกคนพูดราคาเดียวกันหมด มันก็ราคานั้นแหละ โดยบางคอมเมนต์นะคะก็ได้บอกว่า ตุ๊กตุ๊กไทย ชาวต่างชาติต่อรองราคากันได้นะ ถ้าคิดว่าแพงอยู่ก็สามารถปฏิเสธได้นะ บอกว่าไม่ไป ไทยจะไม่บังคับเลย ซึ่งตรงกันข้ามกับข้างบ้านนะ โดยแคมโบเดียนั่นเอง บางคนก็ว่านักท่องเที่ยวเข้ามาถ่ายรูปกับการใช้บริการของรถตุ๊กๆในกรุงเทพ มันเป็นการบ่งบอกว่าเขาได้มาเที่ยวไทยแท้แน่นอน ถึงจะจ่ายแพงแต่เขายินดีพร้อมการจ่าย เพราะไทยคือเมืองท่องเที่ยวที่เขาต้องเต็มใจและพร้อมใจที่จะจ่ายเพื่อความสุขด้วยการบริการที่ดีในเมืองไทย บางเม้นก็บอกว่า ฝรั่งจะกลับบ้านค่าแท็กซี่ประมาณ 70 บาท บอกไม่เอาไม่สนุก จะนั่งตุ๊กๆ ได้โยกไปโยกมาสนุกดี คนขับเรียกมา 200 ต่อเหลือ 150 ถึงจะแพงกว่าแท็กซี่ ยอมจ่ายอีก แถมสูบบุหรี่ได้ด้วย บางคนก็ได้เม้นว่าการนั่งรถตุ๊กๆรอบเมืองของนักท่องเที่ยว ผมมองว่ามันเป็นการซื้อประสบการณ์มากกว่าการโดยสารแล้วนะ บางคนก็ว่าถ้านักท่องเที่ยวเจอเขมรที่แอบมาขับรถตุ๊กๆในเมืองไทย อาจจะโดนมากกว่าเดิมเลยด้วยซ้ำนะ บางคนก็ว่าเขมรเสนอหน้ามาตลอดเลยจ้ะ แล้วก็โยงไปบ้านตัวเอง โคตรตลก บางคนก็ว่ารถตุ๊กๆหรือสามล้อปั่นของไทยถูกจัดให้เป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ไปแล้ว มันก็สมเหตุสมผลแล้ว ถ้าอยากประหยัดก็นั่งวินเที่ยวเมืองไปสิ ต่อมานะคะ บางคอมเมนต์ก็ได้บอกว่า ต่อให้ขึ้นฟรี เขาก็จะเอาเรื่องอื่นมาพยายามด้อยค่าอยู่ดี พลเมืองด้อยคุณภาพจริงๆ ประเทศนี้ บางคนก็ได้เม้นว่า แพงก็ใช้รถอย่างอื่นสิ ทางเลือกเยอะแยะ รถตุ๊กๆ ก็เหมือนการซื้อประสบการณ์เจ๋งๆ สักครั้งในชีวิต คงไม่มีใครนั่งทุกวันหรอก บางคนก็ว่า ถึงตุ๊กๆ ไทยอาจจะแพงในสายตาต่างชาติ แต่ตุ๊กๆ เขมรโกงราคา แถมพาวนจากแค่ใกล้ๆ จนกลายเป็นไกล แถมพาไปแวะตามที่ต่างๆ และพูดเหมือนจี้ ให้ซื้อโน่นซื้อนี่ ที่ทำเป็นขบวนการกับเจ้าของกิจการ บางคนก็ได้เม้นว่า ฉันคิดว่าในประเทศไทย หรือโดยเฉพาะในเขตพื้นที่กรุงเทพ มีบริการขนส่งทางเลือก ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ที่คุณตั้งใจจะทำในขณะเดินทาง ต้องการชมเมือง หรือต้องการย้ายจากโรงแรมหนึ่งไปยังอีกโรงแรมหนึ่ง หรือเมืองหนึ่งไปยังอีกด้านหนึ่งของเมือง บางคนก็ว่าเขาจ่ายซื้อประสบการณ์ นั่งรถตุ๊กๆ เที่ยวรอบเมือง ชมวิวจ้า เขมรเข้าใจอะไรผิดไปเยอะ เหมือนชิงช้าที่เอเชียทีค เอาไปเปรียบกับชิงช้างานวัด มันก็ไม่เหมือนกันแล้วปะ โดยคอมเมนต์ต่อมานะคะ ก็ได้บอกว่า ตุ๊กๆ ที่กัมพูชาคือประสบการณ์เลวร้ายที่สุด ผมสัมผัสมาแล้ว ไปไม่ถึงที่พักสักที ตอนขึ้นเก็บราคานี้ แต่พอถึงที่พักกลับราคาสูง ที่กัมพูชากับไทย มันก็ไม่ต่างกันเลยนะ บางคอมเมนต์นะคะ ก็ได้บอกว่า จริงเหรอวะ นั่งตุ๊กๆ ที่พนมเปญดีกว่าที่กรุงเทพ จริงเหรอวะ ฟังแล้วอยากจะหัวเราะให้ฟันร่วงเลย เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเนื้อหาของ EP นี้ แต่ก่อนอื่นแอดก็ต้องขออภัยทุกท่านไว้ก่อนเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเนื้อหาที่แอดเล่ามานี้ มันอาจจะทำให้บางท่านคิดว่าแอดพูดเนื้อหาไม่ได้มีสาระ หรือเบี่ยงเบนไปในทิศทางอื่น แอดก็ต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ และก่อนจากกันไป แอดก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดไลค์ กดคอมเมนต์ กดติดตาม หรือกดเข้ามาชมคลิปของแอด แอดก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุข ร่ำรวยยิ่งๆ ขึ้นไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ